สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ผม อยู่ในพื้นที่ บรรยากาศท้องทุ่งนา ฉากหลังก็เป็นนิคมอุตสาหกรรม ตอนนี้นะฮะผมอยู่ในพื้นที่ของจังหวัด สมุทรปราการนะครับอำเภอบางบ่อ เดินทางมา เยี่ยมสวนเยี่ยมนาของเพื่อนนะครับที่เขาทำสวนเกษตรเล็กๆน้อยๆไว้อยู่ วันนี้ก็มาเจอพอดีเลยครับกำลังทำการสูบปลา บ่อนี้สองไร่ นะครับพี่น้อง สองไร่ เลี้ยงปลานิลนะครับแต่ปลานิลได้น้อย <laughs> ผลปรากฏว่าปลาช่อนมาเต็มเลย นะฮะ แต่ยังไม่เห็นปลาช่อนนะก็จับไปก่อนแล้วนั่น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 เห็นไหมเห็นไหมฮะโอ้ เดี๋ยวก็น้ำก็คงจะงวดลงเรื่อยๆนะครับ นู่นนะครับตัวใหญ่ๆอยู่นู่นเห็นไหมครับพี่น้องทุกท่าน น่าจะเป็นไซโลแหละ นะครับ เครื่องสูบน้ำก็ปัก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 อยู่ตรงนู้น ทีนี้เนี่ย <coughs> ในระหว่างที่ เดินสำรวจเลือกสวนไร่นาของเพื่อนเขาอยู่นะฮะเพื่อนในที่นี้ก็คือ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณนพดลนะครับก็เป็น เพื่อนกันมานานนะครับเป็นสิบปี มีโอกาสมาเยี่ยมเยียน เครื่องสูบน้ำ พญานาค ทีนี้จุดประสงค์ นะครับ มาตรงนี้ก็ต้องมีจุดประสงค์ เดี๋ยวจะพาไปดูครับว่า เพื่อนเขาบอกของดีอะไร ที่นำพาให้ผมมาตรงนี้นะฮะ มานี่ก็เห็นแล้วนะครับ มะพร้าว อันนี้ต้นอะไรเอ่ย น่าจะเป็นสาเก เดินมาครับเดินมา เมื่อกี้เพื่อนพามาชี้จุดแล้วนะฮะ บอกอุกิจมาเอาไปเลย โหพอเห็นนังปุ๊บมาอืม วางคิววางแผนเลยทีเดียวฮะ เป็นสิ่งที่ผมตามหามานาน นะมาดูมะพร้าวต้นนี้ ขนาดพอลำเลย นี่ยอดปลาย เป็นแบบนี้นะครับด้วงจัดการให้เรียบร้อยเลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับที่ เหมือนกับที่ผมว่าเขียง นะครับเขียงยอดนั่นแหละ <coughs> นั่นเห็นไหมฮะ ปลายหนึ่ง ที่ด้วงเขาจัดการไป นี่ครับมา เห็นหรือยังครับพี่น้องทุกท่าน ตรงนี้ นี่คือ เพื่อนบอกว่ามาเอาไปทำบอนไซหน่อยสิ ท่าทางจะออกมาสวย คือต้นนี้เนี่ยนะครับมันก็ ความสูงก็ประมาณ ห้าสิบเซนได้แล้วแหละ นะครับแต่เผอิญว่าด้วงจัดการเขา นะครับกัด กลางลำอะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้ เกิดเป็น อย่างที่เห็นนะเรียกไม่ถูกนะครับพี่น้องทุกท่านดูสิ เนี่ย มันหงิกมันบิดมันงออย่างเงี้ย กลายเป็นพญางางอนไปเลยทีเดียว นะครับ มุมทางนี้ เนี่ยประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จัดการขุดเลยนะครับแล้วเอาไปเลี้ยงดูว่า มันจะออกมาเป็นบอนไซ สวยๆยังไงได้หรือไม่ ในลำดับต่อไป เดี๋ยวขอเวลาขุดเขาแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวมาว่ากันในลำดับถัดไปครับผม ครับพี่น้องทุกท่านทำการขุดขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มะพร้าวต้นนี้ ซึ่งเพื่อนบอกว่ามันเป็นมะพร้าวกะทินะฮะอ่ะกะทิหรืออะไรก็ทำได้เหมือนกันล่ะสำหรับ บอนไซมะพร้าว ตุ้มก็อยู่ที่ประมาณ อ่ายี่สิบถึงสามสิบเซนนะครับในเบื้องต้นเดี๋ยวผมก็จะทำ ตุ้มบางลงอีกสักเล็กน้อย นะพยายามจะทำไม่ให้ดินแตกแต่ก็โชคดีนิดนึงครับดินที่ทำการปลูกไว้ตรงนี้เป็นดินเหนียว มีรากเท่าที่ ใช้พลั่วนะครับแทง แล้วก็ขาดออกไปนี้น่าจะอยู่หลักสิบ สิบเส้นบวกๆแล้วกันประมาณนี้ยังไม่ได้ ดูอย่างชัดเจนว่า ระบบรากมีทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้คือผมพยายามจะทำให้ ตุ้มเขา กระทบกระเทือนน้อยที่สุดแต่คงไม่แตกหรอกครับเพราะว่าเป็นดินเหนียว เดี๋ยวจัดการห่อตุ้ม นะครับในลำดับต่อไปแล้วก็จะ นำไปลงกระถาง ก็ต้องพิจารณาอีกแล้วครับว่า จะวางมุมไหนทรงไหนกัน สำหรับ ไม้วัตถุดิบต้นนี้นะฮะ มะพร้าวบอนไซ
ไม่ได้มันมันสดจากบ่อแล้วเนี่ย มันแจกแจ๋วตรงนี้แหละ ไหลไปด้วย ไหลไปด้วย
โอ้ยลงแหล่งนี้แล้วไงเนาะ เฮ้ย
เอาเราจะเล่นต่อไงล่ะ
อันนี้น่าจะไซโล ใช่ไหมนพดล
มันยังหลงอยู่นะเนี่ย นี่
ปิ้งครับตัวนี้ปิ้ง
ได้ไงถุงนี่ไง
ใส่ใส่ถุงกลับไปบ้านด้วยนะ
โอ้โหสุดยอด
ใส่ถุงกลับบ้านยายหาถุงให้ใบ
พี่น้องครับหลังจากที่
ปวดมาตั้งนาน
มาขุด <laughs> ขุดมะพร้าวไปทำบอนไซเพื่อนวิทย์ปลาผมก็เลยอาศัยลงเล่นกับเพื่อนหน่อยนึง <laughs> เขาขึ้นหมดแล้วนะผมก็มาล้างบ่อเขา ได้ช่อนไซโลตัวหนึ่งครับ เพื่อนบอกใส่ถุงกลับบ้านไปเลย
ไป จากเอกเมื่อกี้อยู่ในนี้
สุดยอดครับนี่ ไซโลไซโล เดี๋ยวไปทำเผา
สด
สดสดจากบ่อครับผม
โอ้เอาเลย
ครับพี่น้องทุกท่านหลังจากที่ผมลงไปเล่นโคลนไล่ฟัดปลามานะครับก็มาชมกันหน่อยนี่ ปลานิลน้อยนะครับกับ
อันนี้ปลาช่อนอีกค่ะ
ปลาช่อนน้อยนะครับไซส์แบบนี้
นี่ดูนี่
ขายหมดขายหมดนี่ปลาซ่อนปลาช่อนปลาช่อน ปลาคอใหญ่อะนะพี่น้องเออหูจักเนาะเออนั่นละ <laughs> ภาษาอีสานแคทแรดออกมานิดหน่อยนะครับพี่น้องทุกท่าน
เอาเลย
ต้องบอกว่า
นี่มัดปากไม่ดีนะตายขมวดขมวดปากไม่ดี
ต้องบอกว่าไซส์กำลังกินเลย เดี๋ยวเพื่อนนะครับก็จะ นำไปขายต่อด้วยแล้วก็มีแม่ค้ามารับนะถึงบ่อเลย ก็ออกไปแล้วนะฮะเมื่อภาคเช้าปลานิลรู้สึกจะ สองร้อยกว่าโล นะปลาช่อนนี้เป็นเขาเรียกว่าผลพลอยได้นะครับหลังจากที่น้ำท่วมก็มีเล็ดลอดเข้ามาในบ่อ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ไปก็แล้วกันเอาละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ อุกิจขอจบเรื่องราวของการหาวัตถุดิบทำบอนไซมะพร้าวแล้วก็เล่นโคลนในบ่อปลา จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบคุณสวัสดีครับผม